เฮ้ยพ่อขุนศรีแม่กุนางเสือลูกรักเมืองครับเฮ้
เดินรอบนะครับรอบสนามหนึ่งรอบนะครับเดี๋ยวให้พี่พัฒน์พาไปก่อนเลยนะครับพี่พัฒน์พาเพื่อนเดินเลยนะครับเดินตามไปเลยนะครับ
จ้ะ
ไอ้
เราเราจะเดินรอบสนามหนึ่งรอบนะครับ
เราไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเหตุอะไรแต่เรา
ผมก็ยังผมก็ยังไม่รู้ว่าเดินทำไมนะครับ แต่เดี๋ยวคงรู้
เดี๋ยวก็คงรู้ครับคงเดิน
พี่ครับพี่หล่อมากครับพี่
เราก็ไม่เกลียดเกลียดแต่สันดานไอ้พวกเกลียดแต่สันดาน
มาใหม่ด้วยมาด้วย
รู้จัก
ไม่จะมึงผู้หญิงทำไม
ไม่จับ นี่ก็หน้าตาหนังหนังหน้าน้องๆทั้งหลายก็ส่องๆไปหนังหน้าน้องๆก็ไม่เจอกันอีกแล้วก็เดี๋ยวกลับมาจะฆ่าแม่งตัว
อยากออกกล้องอยากออกกล้อง
โอ้
หนึ่งทับสิบปีนี้อาจารย์ออนสอง
มีคนมาดูนะครับ
อะไรคอยเจอกันตอน
อย่าบังกันอย่าบังขอร้อง
เพชรเด็กเยอะว่ะ
รู้จักมันกี่คน
มาเสร็จกู ใช่ทำไมล่ะไอ้เหี้ย
มึงเลยใครเนี่ย
โอ๊ย
เรียนจับมือ
ผมอื่นไม่ได้ครับ
จับมือได้
รู้อยู่ครับ ต้องมีวะใช่ไหม ใช่ใช่สิ รู้จัก
ขอให้สอบเข้ามหาวิทยาลัยที่ต้องการได้ อ่าเจอที่จุฬาน้อง
ลงเฮ้ย
อะไรอ่ะ
เสี่ยวครับ อายมั้งวะ
มีอะไรจะบอกรักพี่เขาบอกได้นะครับจะกรี๊ดกราดอะไรก็แล้วแต่นะฮะ
สวัสดีพี่ย้อย
เอา เอาล่ะ ได้ใช่ไหม หนึ่งฟอกหนึ่งฟอก เฮ้ยตรงนี้ได้แล้วว่า
โอ้ยมีคนให้ดอกกุหลาบเพชรด้วย
ใช่ก็ไม่รู้จัก เปล่า
อ้า
เปล่าเปล่า
ว
กูซื้อตัวแล้วเขามา ดอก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 ร้อย
อ๋อจ่ายเงินไปก่อนแล้วก็จ้างน้องเดี๋ยวให้พี่ด้วยนะ
เออไอพี่เอาพี่ไหนพี่ร้อยหนึ่ง
ให้เขาไลน์ให้เขาไลน์
น้องเหรอฟังรู้ ไม่บอกมึงมึง รู้จักเหรอ
ไอโอได้ดอกเฟื่องฟ้าดอกหนึ่ง พี่โอ๊ตพี่โอ๊ตอู้ได้ดอกไม้ด้วย
เด็กห้องโอไปไหนหมดวะ ห้องโออะ โออะไรพี่โอสามอะ
โอสาม
โอสาม
น้องโอสาม
ป่าพี่ไม่อยู่โอไง
เราครอบครัวเดียวกัน
แต่พี่มันเป็นครอบครัวโอไง พี่สอบไม่ติดไงคือจริงอ่ะ นั่งเจ็บไง
ดอกเฟื่องฟ้าหนึ่งดอก
เย้ยินดีด้วย
รักไม่รักเธอโอ๊ต
รักไม่รักรักรักเว้ย
ไม่งับโม่อะ
เอาแถมใบด้วยนะ จะได้จะได้จะได้ประกอบกันสมบูรณ์
เป๊ะใครให้วะ เหมือนกันเลย
นี่ประธานนักเรียน
ได้อ่างตลอด
ประธานนักเรียนของเราครับ ประธานนักเรียนเรา
โชคดีนะครับเป็นเด็กดีนะครับ
ได้ได้ผู้หญิงไม่ได้เลยเยี่ยกันตลอด
เฮ้ยจบแล้ว
เฮ้ยจบ
ไม่ต้องสอบแล้วเว้ยจบแล้ว
แล้วเกรดเกิดไม่ออกเลย
เออจบแล้ว
เฮ้ย summer เจอกันอีกที
เราตัดมาอีกทีนึงครับ ไม่ไม่ไม่เขาบอกว่าไม่ตัดแล้วไปไหนไปเลยแยกย้ายเลยเขาบอก
อะไรวะ กูมา ไปทอม ออกเลยพัดออกเลยข้อออกหมดเลย
เลย ร้านมะขุนร้านมะขุนร้านมะขุน
น้องบอกว่า
เฮ้ยออกเลย
ร้อนมาก ได้ดอกหนึ่งด้วยได้ดอกหนึ่งด้วยแฟนคลับให้
มีแฟนคลับด้วยเหรอ
ใครวะ ใครของพี่อะ
ฮะ
เอ็นหรอ จะร้องเพลงอ่ะ
ไม่มาเราก็ไม่ได้เก็บไว้ยังไง เก็บไว้เดี๋ยวก็เหี่ยว
เขาว่าจะจับมือน้องน้องนึกว่าเขาทวงดอกไม้ เหมือนกันมันจะให้อยู่แล้วน้อง เขาช่วยเขา เฮ้ยเดินเร็วๆรถติด
ไปร้าน
ไปลานพ่อขุน
นี่อะไรขอดอกกุหลาบน้องเหรอ
รถคงเซ็งอ่ะรถรถที่เซ็งมาก
ร้ายอ่ะ
นี่ไปขอเขามาเหรอเนี่ยไปขอเขามา ไอ้นี่เขายื่นให้มาเองนะสองดอก
ไปไปไปจ้างไปจ้างน้อง
น้องถืออยู่แม่ง
ไปไปจ้างน้อง น้องพี่ซื้ออ้อยหนึ่งเดี๋ยวมาให้พี่ด้วยนะ
ต้องเตรียมให้ว่าไม่อยากให้ขี้เกียจถือ เมื่อกี้เมื่อกี้ก็ไปสั่งเด็กเลยฮะขอร้องอย่ากี้ก็อยากดังฮะ อย่ากี้
อย่าจับมือ
มันจะไปลานพ่อขุนไปลานพ่อขุน
สามสิบสี่รอบสามสิบสี่
สามสิบสี่รอบนะครับ ถือหน่อยเมื่อ
อ่ะช่างช่างกล้องจะเป็นคนใหม่ไปถ่ายข้างหน้าดิคนเก่า
ระวังหัวนะเว้ยก่อนออกก่อนออก
ที่เราไม่ได้กี่นาที
กูไม่กล้าใส่แล้วเนี่ยเออ
ไม่ไปเรื่อยๆป่ะ
เก้าสิบนาที
แพลวเนี่ยแหละ
ชั่วโมงอ่ะ
เข้าไปหมดเลย
ไม่เป็นไรเขาจับ
ไปไหนกัน
ไปบูพ่อขุน บูพ่อขุนที่ลานพ่อขุนไม่รู้พ่อขุนสามสิบสี่รอบ
ฮะไปไหน
ไปลาลาพ่อขุนลาพ่อขุน
เอ้ ย
สามสี่รอบอะคิดดูดิ
เยอะเนาะเยอะเนาะ
คือแบบ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราสามสิบสี่เดี๋ยวน้องมันต้องห้าสิบแล้วเนี่ย
เฮ้ย
จ้า
เด็กขาปัดเด็กขาปัดเด็กขาปัดครับพี่เพงครับพี่เพงหันไปดูหน้าฝั่งนู้นนะครับคนถ่ายคนถ่าย
อ่าเด็กขาปัด ไม่เอาไม่เอาไม่เอาหน้าบวม
ก็ก็เขาไม่ใช่คนที่ต้องเอาสำเนาทะเบียนบ้านมาไง
โอ้ยพอแล้วพี่
นี่นี่ไอเนี่ยไอเกียนเกียนเกียนประจำ
ใช่เกลียด
หย่อยหย่อยหย่อย
ห้อง
มาก
หย่อยหย่อย
นี่อันนี้อันนี้เกียนกว่าคนเมื่อกี้อีก
เป็นคนที่
แต่นี่
อ้วนดำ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 
เกรียนที่สุดเกรียนที่สุดเกรียนที่สุด
วันนี้มันไม่ได้ทาครีมกันแดดมา
คนนี้เป็นคนที่มีนาฬิกาแต่ไม่ชอบดูเวลานะเออเป็นญาติเยอะมากเลย
มันเลยไม่กล้าทาตัวเอง อ๋อเจ็บ <laughs> เจ็บมากเลย
ภูริพูดอะไรหน่อยสิภูริภูริกับนาวพูดหน่อยดิ
มีนาฬิกาแต่ไม่ชอบดูเวลา อยากจะเลิกกันนาวแล้วแต่ไม่กล้าพูด
เมื่อไหร่จะมีข่าวดีอ่ะ
ข่าวดีนี่คืออะไรท้องเหรอ
คือคือข่าวดีนี่คือแบบเมื่อไหร่จะแต่งกันแล้วฉันจะเป็นเพื่อนเพื่อนสามีแล้วสามีก็จะไม่ได้ต่อไป
เพื่อนสามีว้ายแกจะเป็นเพื่อนสามีหรือแกจะไปแย่งสามีชาวบ้าน
หยี นี่คือเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดนะ
เอ้ยไม่แล้วเมื่อไหร่จะมี
เอา ของเราไป
แบบว่านี่ไงแบบเพื่อนรักรักเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยวะ
เฮ้ยแกฉันอุตส่าห์เสียสละนะเว้ย
ฮะอะไรนะตาแบบเพื่อนรักรักเพื่อนอ่ะเพื่อนสามีไง
ไม่ไม่
รักสามี
นี่รู้เปล่าอุตส่าห์เสียสละ พลีพลีชีพความบริสุทธิ์เพื่อพิสูจน์ว่าเขาบริสุทธิ์ก่อนนาวหรือเปล่านะเปิดซิงให้ก่อนเลย
หยี
นี่จะถึงลานพ่อขุนแล้ว
ดอกทองดีกว่าไหม
ต่อไปต่อไปภูริยกโคม
มองคุณดอกทอง ตอนแสดงนั้น
อ๋อ กูเป็นนางเอก อาชีพหลักแย่งผัวชาวบ้านเขา
ไปเร็วไปเร็วเพื่อนเพื่อนเดินเร็วๆเราจะไปบูพ่อขุนกันแล้วนะ เดินเร็วๆสิเดี๋ยวเอิร์ธโดนรถชน เร็วๆ เอิร์ธไปด้วย ไหนสัมภาษณ์หน่อยดิเจ๊จะไปไหนเนี่ยเจ๊
ไม่รู้ค่ะทั้งหมดไปบูมมั้ง
อ้าวไอ้บ้า นี่อันนี้อันนี้เด็กถาปัจจุฬาเด็กถาปัจจุฬาแหม
ตัวเองล่ะถา